การปลูกผมแบบ FUT และการปลูกผมแบบ FUE ต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับเรากำลังพูดถึงเรื่องของการนำรากผมออกจากหนังศีรษะนะครับก่อนการปลูกผม ซึ่งวิธีที่ใช้อยู่บนโลกเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆ ก็คือ FUE แล้วก็ FUT เราพูดถึง FUT กันก่อนนะครับผมเป็นเทคโนโลยีเก่าที่ใช้มาแต่เนิ่นนานมาแล้วนะครับ FUT จะเป็นการผ่าตัดนำหนังศีรษะนะครับผมออกมานะครับผมบางส่วนนะครับแล้วก็นำหนังศีรษะที่ได้เนี่ยเอามาคัดกราฟผมออกมานะครับผมเพื่อที่จะนำมาปลูกในภายหลัง ดังนั้นแล้วแผลเป็นที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็จะมีขนาดที่ยาวกว่าแล้วก็ชัดกว่าครับในส่วนของ FUE เนี่ยจะเป็นการใช้อุปกรณ์ที่เจาะรากผมออกมาจากบริเวณหนังศีรษะทีละกอทีละกอซึ่งแบบนี้เนี่ยข้อดีก็คือเราจะมีแผลบริเวณหนังศีรษะที่เล็กกว่านะครับประมาณ1มิลลิเมตรแค่นั้นเอง ซึ่งแผลเป็นที่น้อยกว่าเนี่ยเราก็จะหายได้เร็วกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการพักฟื้นอะไรพวกนี้ก็จะใช้เวลาที่น้อยกว่านะครับผมดังนั้นแล้วเทคโนโลยีที่เขามักจะใช้กันในปัจจุบันก็จะเป็น FUE ครับ